เคมา เอ่อมาดูกันต่ออ่าใน ในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างบางคน อันนี้น้องๆต้องไปหาเพิ่มเติมนะ ซึ่งพี่ว่าตรงเนี้ยแนะนำเลยเทได้เท เพราะว่าแม่งเล่นยากมากแล้วมันออกละเอียดมากนะครับ แต่ถ้าอยากจะจำก็ต้องไปนั่งจำเพิ่มเติมนะ กฎนิวตันมี สาม ข้อเนาะก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์หมายถึงว่าก็คืออันเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของฟิสิกส์เบื้องต้นที่พี่เคยสอนไปแล้วแหละซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ หมายถึงว่ามีความเร่งปะ ก็คือกรณีที่มีความเร่งถ้ามีความเร่งก็ใช้อันนี้ แล้วก็ action เท่ากับ reaction นะครับผมอันนี้ก็คือของกฎนิวตันนะครับ อันนี้มันจะเป็น part วิทยาศาสตร์แล้วมันจะไม่ได้เกี่ยวกับพวกวิทย์วะแล้วอ่าก็คือมันจะมีในหัวข้อที่เป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนาะอ่ะต่อมากฎนิวตันไปแล้วต่อมาอีกคนหนึ่งครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าชาลส์ดาร์วิน ชาลส์ดาร์วินคนนี้เป็นเอ่อที่เป็นเกี่ยวกับออกหนังสือที่ชื่อว่า เอ่อเกี่ยวกับกำเนิดของสปีชีส์นะครับ ก็จะเป็นพวกวิชาชีวะนะครับ the the origin นะ of species ก็คือหมายถึงว่าเป็นตัวกำเนิดนะครับ อ่าก็เป็นบิดาแห่งไอ้นี่เลยเกี่ยวกับพวกสปีชีส์เลยนะครับอ่ะถัดมา ไม่เสียเวลามารีกูรีคนนี้เก่งจัดเลย มารีกูรีหน้าตาจะประมาณนี้ เอ่ออย่าไปบูลลี่เขานะ อันนี้คือภาพสมัยก่อนนะลูกแม่งกี่ร้อยปีก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นหน้าตามันจะได้แค่ขาวดำเนี่ยแหละลูกอ่ะเพราะฉะนั้นยุคนั้นเป็นยุคนักวิทยาศาสตร์แม่งคิดทฤษฎีเก่งกันชิบหายเลย
อะไรให้บูลลี่อะไร ไม่เห็นมีอะไรให้บูลลี่เลย
มารีกูรีเป็นสตรีเป็นผู้หญิงนะ คนเดียวเลย ย้ำว่าคนเดียวนะ ที่ได้รางวัลโนเบลสองครั้งสองครั้งเลยนะ อ่าสองรอบเลยปกติแม่งคนเดียวก็เก่งตายห่าแล้ว อันนี้แม่งได้สองเลยนะ ก็คืออันนี้ประวัติของเขาคือจบจากปอเอกที่ไหนนะ ก็คือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและเป็นหญิงแรกของเอ่อประเทศฝรั่งเศส ที่ได้รางวัลโนเบลสนใจแค่ผลงานของเขาคือฟิสิกส์ที่ชื่อว่าอะไรนะ การค้นพบปรากฏการณ์กัมมันตรังภาพรังสี และมันนำมาทำให้ปัจจุบันทำไมรู้เป็นจุดจุดจุดกำเนิดของอะไรรังสีเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ที่เราใช้ในปัจจุบันในการรักษาทางวงการการทางการแพทย์นะครับ และในอนาคตพี่เชื่อว่าคนอ่ะอายุพี่บอกเลยว่าแม่งยืดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามีเทคโนโลยีจากพวกนี้แหละ เทคโนโลยีจากการแพทย์ คนจะตายช้าลงเรื่อยๆ เช่นแบบปกติ หกสิบ จะไปแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ละ เพราะว่า
ร้อยต้องร้อย
อาจจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เลยก็ได้ เพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วนะครับแล้วก็เราจะสังเกตเห็นไอ้พวกนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยแหละชัดเจนเลย
แค่ร้อยหนึ่ง
ปกติเอาละสามสิบไปสามสิบก็ไปแล้วนะสามสิบต้นๆสามสิบกลางๆก็ไปแล้ว นี่อะไรแม่งจะสี่สิบแล้วเมสซงเมสซี่แบบสามเจ็ดสามอะไรเงี้ยยังยังยังยื้อได้เลย แต่การที่ยื้อได้ร่างกายต้องฟิตนะ แต่ร่างกายในที่นี้มาจากไหนเทคโนโลยีไง เช่นแบบวิทยาศาสตร์ทางด้านอาหาร วิทยาศาสตร์การกีฬา เวลาออกกำลังกายเสร็จ หรือเวลาแข่งเสร็จต้องแช่อะไรบ้าง ยิ่งพี่ไปดูไอสารคดีของซาร่านี่แม่งโห เครื่องสปงสปาอ่างแช่แม่งครบอะ full option อะคือแบบนึกว่าแม่งเปิดเป็นยิมเองได้เลยอะที่บ้านมันนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่แบบเออดูแลรักษาร่างกาย ถ้าใครดูแลดีๆ ยื้ออายุได้เยอะมากนะครับกับอาหารการกินต้องคุมด้วยนะครับอ่ะต่อมา ต่อมายังไม่จบที่กัมมันตภาพรังสีมีอะไรอีกก็คือยังไม่พอนะฟิสิกส์ยังไม่พอไม่เก่งจัดเลยเคมีด้วยค้นพบธาตุเลยนะโพโลเนียม กับเรเดียมซึ่งอันเนี้ยตารางธาตุน้องๆถ้าเธอท่องมาจะเห็นละไอ้เนี่ยธาตุเนี่ยมันจะอยู่ล่างๆนะครับหรือถ้าธาตุใหม่ๆมาต่อมันจะเพิ่มต่อท้ายไปเรื่อยๆนะครับอ่าตอนนี้มีร้อยกว่าธาตุแล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นแค่คนเดียวในโลกมารีคูรีนะที่ได้คือปรากฏการณ์กัมมันตภาพทางรังสีของฟิสิกส์แล้วก็เคมีคือค้นพบเรเดียมกับโพโลเนียมต่อมาคนนี้รู้ไหมคือใครน่าจะรู้อยู่แล้วสตีฟ จ็อบส์ ซึ่งสตีฟ จ็อบส์เป็นคนที่เปลี่ยนปรากฏการณ์ Apple และกลับมาทำให้ดังมากๆดังมากๆหมายถึงว่าให้เปลี่ยนเปลี่ยนโลกและเปลี่ยนเทรนด์สมัยก่อนพี่ต้องพูดคำนี้โนเออพี่เกิดทันอยู่แค่ยุคโนเกียพี่ขอพูดแค่เฉพาะยุคโนเกียสมัยก่อนพ่อแม่หนูใช้กันก็คือโนเกีย
บีบี
โนเกียคือเล่นต้องเล่นเกมงูได้ด้วยก็คือแม่งคลาสสิกโนเกียทุกรุ่นจะต้องเล่นเกมงูเป็นเกมที่ฮิตมากและปัจจุบันพัฒนาต่อมาจะตีคู่กันเลยคือ บี บี BlackBerry รู้น้องจะรู้จักมันจะคล้ายๆเป็นคีย์บอร์ดที่ย่อส่วนกดมาสนุกสนานเลยเอาไว้แลกพินกับอีกฝั่งหนึ่ง
เคยใช้
iPhone มาแล้วคู่กันเลยตีคู่กันมาเลยซึ่ง iPhone ตอนนั้นสตีฟ จ็อบส์มาปุ๊บเอ่อเปลี่ยนปรากฏการณ์จาก iPhone หนึ่ง สอง สาม เป็น iPhone สี่ คือตัวนี้เปลี่ยนทรงใหม่หมดเลยและเทคโนโลยีดีกว่าเยอะมากคือเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดและหลังจากนั้นก็จะเกิดกำหนด iPad เอ้ยไม่ใช่ iPad iPod iPod มาด้วยก็คือแบบที่เป็นแบบ
อ๋อที่ฟังเพลง
ที่เป็นฟังเพลงสมัยก่อนเขาจะเรียก เอ็ม พี สาม อันนี้ก็คือ adapt มาเรื่อยๆนะครับก็คนนี้แหละแล้วก็สุดท้ายโดนไล่ออกไปนะครับอ่าก็เรื่องผลประโยชน์ถัดมาโรเบิร์ตไอน์สไตน์โรเบิร์ตไอน์สไตน์ในที่นี้ เป็นผลงานของเขานะคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพนะกับการแผ่รังสีแต่ระวังดีๆนะโจทย์มันเล่นละเอียดมากอย่างที่พี่บอกไว้ว่าเลี่ยงคำเออถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงต้องรู้อย่างละเอียดรู้ผิวผิวเผินก็ไม่รอดอีกรางวัลโนเบลอะไรการแผ่รังสีการแผ่รังสีนะไม่ใช่สัมพัทธภาพนะโอเคเพราะฉะนั้นการแผ่รังสีนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูต่อครับหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นโจทย์กันต่อเลยครับ